เปิดกล่องกันเถอะค่ะ ดูสิวันนี้กล่องเราใหญ่มากๆเลยนะคะ มาจากร้าน Green Cactus นะคะ กล่องนี้กล่องใหญ่จริงแต่ว่าราคาไม่แพงเลยนะ ถ้าเทียบกับทุกๆกล่องที่เราซื้อมา เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะไม้จัดเซต3ต้นร้อย เราเห็นว่าเขาส่ง3ต้นร้อยเนี่ยส่งพร้อมกระถาง แล้วก็ดูต้นใหญ่ดีเราก็เลยลองเอฟมาดู แล้วมันก็มีมายริโอด้วย เราก็รู้สึกว่ามายริโอก็เป็นไม้ที่น่ารักดี เป็นแคคตัสที่ไม่มีหนาม ก็น่าจะลองปลูกดูได้เหมาะกับเรา <laughs> ปลูกแคคตัสแต่ไม่ชอบไม้หนาม ก็ชอบอยู่นะคะ แต่ว่าชอบที่มันไม่มีหนามมากกว่าเท่านั้นเอง นี่ โอ้ คืออะไรเนี่ย เราสั่งมาทั้งหมด2เซต 2เซตคือ6ต้นนะคะ 6ต้น 6ต้นเนี่ย 1ต้นเนาะ 1ต้น ต้นที่2ตรงนี้ โอ้หลุดค่ะหลุดกระจุยกระจาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวหยิบออกมาแล้วกันจะได้เห็นชัดๆ1ต้น 2ต้น 3ต้น 4ต้น 5ต้น 6ต้น โอเคค่ะ ปริมาณ6ต้นครบตามที่ F นะคะ เอาอันนี้ก่อนเลยละกัน มีความเป็นห่วง <laughs> ว่าคืออะไร ไม่มองไม่ออกเลย ส่งค่อมๆมาแบบนี้ได้ก็ได้ด้วยเหรอ เห็นไหมไม้เขากระถางใหญ่นะเนี่ย 35 บาทปกติ โอ้ เป็นยิมโนค่ะ โชว์รากมาเลย ยิมโนที่หัวใหญ่มาก อ๋อ โอเค จริงๆไม้เขาสวยนะ ไซส์ดีเลยอะดูดิ ไซส์ขนาดนี้เลยอะมาในกระถางแบบว่า จริงๆถ้าอยู่อย่างนี้ก็จะสวย แต่บังเอิญ เละไปหน่อย อะ ไม่เป็นไร อ๋อ ที่เขาส่งแบบนี้เพราะว่าน้องมีดอก น้องมีตุ่มดอก ซึ่งตอนนี้ ตุ่มดอกไปแล้วค่ะ ตุ่มดอกไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ เสียใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยววางไว้ก่อน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเราก็มาดูอันนี้อีกตัวหนึ่งละกัน ท่าทางจะเป็นยิมโนเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าตัวนี้ก็มีตุ่มดอก อ้ายตายแล้ว อันนี้ก็มีตุ่มดอกจริงๆ แล้วก็ไซส์พอๆกันเลย สีเดียวกันเลย ซึ่งดอกตัวนี้ถึงจะไม่หักแต่ก็ช้ำมาก มีความช้ำมาก ไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้จะออกแดงกว่าตัวนี้เนาะ เราไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือยิมโนอะไร น่าจะเป็นคาลิเซียมหรือเปล่า เดี๋ยวไว้ไปหาข้อมูลกันค่ะ อ่ะ สองต้นนี้นะ เรียบร้อย วางไว้ข้างๆ ดูตัวนี้ สิ่งที่เราสั่งคือเราต้องการไมริโอ มีไมริโออยู่2ต้น อึ๊บ มา โอเค นี่คือไมริโอมาแล้ว มารี ไมริโอก็ถือว่าต้นใหญ่อะค่ะ มาในสภาพดีกว่ายิมโนนะคะ ไมริโอ5แฉก ให้ดูใกล้ๆ หนึ่งต้นแรกผ่านไป ต้นถัดไปเร็วๆ อึ๊บ ไมริโอต้นที่2ก็มา ต้นนี้ก็ดูดีอยู่ค่ะ สวยๆ เรียบๆ อันนี้แบบว่าดินยังชื้นๆอยู่เลยนะ ท่าทางจะเพิ่งรดน้ำมา อ๋อ อันนี้ก็สวยงาม ต้นที่2อันนี้อะไรไม่รู้แหละ จำไม่ได้ จำได้แต่ยิมโน2กับไมริโอ2อ๋อ ตัวนี้เป็นเอสโต เอสโตมาแบบสวยๆ ใช้ได้ 35 บาท 3ต้นร้อย อันนี้น่าจะเป็นเอสโตเหมือนกันไหม เราคงจะเอฟอะไรคล้ายๆกัน โอ้เป็นเอสโตพอตที่มีอยู่ 3 ต้น อ่ะ ลองดูกันนะคะ นี่นะคะ สรุปสินค้าของเรา 200 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ 200 บาท นี่ สวยงาม ถือว่าก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ต้นโตมากเลย ต้นพวกเนี้ยเลี้ยงไม่ต่ำกว่า 2 ปีอะเนี่ย อย่างเงี้ย ก็โอเค ประทับใจแต่เสียใจที่แบบว่าดอกหักไปนิดนึง อีกอันนึงก็ดอกช้ำไม่น่าจะบานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใน น้องๆก็จะเข้าไปอยู่ในคอลเลกชันต้นไม้ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ